ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงเทศกาลส่งของขวัญหรือส่งความสุขถึงกันค่ะ วันนี้เราก็เลยจะ มาสอนพับริบบิ้นติดกล่องของขวัญค่ะ สวยน่ารักแล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ มาดูอุปกรณ์นะคะ เราก็จะใช้ ริบบิ้นค่ะ จะเป็นริบบิ้นผ้าก็ได้หรือเป็นริบบิ้นธรรมดานะคะ กรรไกรค่ะ แม็กเย็บกระดาษแล้วก็ เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นที่เราใช้ทำวันนี้ก็คือริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีริบบิ้นเบอร์อื่นก็สามารถใช้ได้ค่ะ ก็แล้วแต่กล่องของขวัญของเราค่ะ ถ้ากล่องของขวัญเราใหญ่เราก็ใช้เบอร์ใหญ่ได้ นี่นะคะเราจะใช้กล่องของขวัญเท่านี้ และจะทำโบประมาณนี้ จะเริ่มต้นนะคะ เวลาเริ่มต้นของเรา เราอย่าตัดออกจากม้วนค่ะ ให้พับเลย จะพับมาในลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วจับเอาไว้ให้มั่น ต่อไปค่ะ ม้วนริบบิ้นมาในลักษณะเหมือนโบ อย่างนี้นะคะ ทำชั้นที่2ค่ะ จะลดหลั่นลงมา ให้เข้าเล็กกว่าชั้นแรกค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ชั้นที่2แล้ว ต่อไปค่ะ ทำชั้นที่3 ก็จะทำโบที่เล็กลงมาอีกค่ะ เราก็จะได้3ชั้นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวจะทำตรงกลาง ตรงกลางเราจะทำเป็นวงกลม ก็จะตัดริบบิ้นออกมานะคะ ให้ได้เป็นวงกลมๆ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้โบในลักษณะแบบนี้ ต่อไปก็จะเอาที่เย็บกระดาษค่ะ มา เย็บตรงกลางค่ะ พยายามจัดให้ดีๆนะคะ ตรงนี้ค่ะอาจจะทำให้โบเบี้ยวได้ถ้าเกิดว่าเราจับไม่ดี ตอนนี้เราก็ได้มาในลักษณะนี้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำ หางของเขาค่ะ ตรงหางนี้นะคะ เราก็ ตัดมา ประมาณคือให้ประมาณที่กล่องของขวัญด้วยค่ะ ถ้ากล่องของขวัญของเราใหญ่ก็ให้เป็นหางยาวนิดนึง ก็จะตัดมาประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบแล้ว ไปเทียบที่กล่องนะคะ ไม่สวยงาม เราก็สามารถตัดได้อีกค่ะ นี่ก็เป็นหางแรกนะคะ ขอเรียกเป็นหาง ส่วนตรงนี้จะตัดเป็น เหมือนโบว์ค่ะ เป็นปลายแหลม ก็จะได้ตัวหางโบอันแรกนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำ โบอันที่2ค่ะ ตัวโบอันที่2ให้ตัดสั้นลงมานะคะ ให้วัดจากโบตัวแรก ตัดให้สั้นลงมาในลักษณะเดียวกัน แล้วก็ลองเอามาทาบก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะตัดนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะนำมา ประกอบร่างกันค่ะ นี่คือหางแรกของเขานะคะ ให้เขาแยกประมาณนี้ เดี๋ยวอันที่2ค่ะ จะแยกมากกว่า ก็คือแยกให้มันกว้างกว่า อันแรกค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จะเหมือนโบแล้ว แล้วก็นำเอา ริบบิ้นที่เราพับนะคะ ข้างบน มาวางไว้ข้างบนค่ะ ก็จะเหมือนโบแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเอา ที่เย็บกระดาษค่ะ มาเย็บนะคะ ตอนนี้เราจัดให้สวยงามอีกทีนึง ถือไว้ดีๆนะคะ อย่าให้เบี้ยว ถ้าเกิดเบี้ยวก็จะไม่สวยงาม พอติดกันแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเบี้ยวนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปแก้ไขให้เขาสวยงามได้ นี่นะคะ พอแก้ไขสวยงามแล้วเขาก็จะตรงแล้ว ทีนี้ให้ดูนะคะ ตรงนี้จะเห็นแม็ก ก็จะดูไม่สวยงาม ก็จะนำเอาตัวริบบิ้นค่ะ ตัดออกมาสักหน่อย แล้วก็แปะเทปกาวสองหน้านะคะ แล้วก็มาแปะเอาตรงที่เป็นแม็กค่ะ เนี่ยปิดเลย โบของเราก็สวยงามแล้วนะคะ พอสวยงามแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาแปะที่กล่องค่ะ อันนี้ก็ขอยืมกล่องนี้นะคะ ในการแปะ ด้านนี้เป็นสีแดงเดี๋ยวเราหันด้านนี้ค่ะ กล่องของเราหลายสี ตรงนี้ที่เป็นสกอตเทปนะคะ ไม่สวยงาม เราก็สามารถเอา ตัว ริบบิ้นโบของเราแปะ อย่างนี้นะคะ ก็จะสวยงามแล้วค่ะ โบของขวัญของเรานะคะ แบบง่าย ใครๆก็ทำได้ค่ะ เด็กๆก็สามารถทำได้ไม่ยากเลย พอเราทำเองก็ภูมิใจค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ